สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันณภพรวันธมาศค่ะ เจ้าหน้าที่รักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ป่าชาวบ้านอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ จะพาไปดูในเรื่องของการปรุงอาหารเลี้ยงดินค่ะ กับผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการปรุงอาหารเลี้ยงดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าจะเป็นใครแล้วก็มีการปรุงอาหารเลี้ยงดินอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็พามาพบนะคะกับปราชญ์คนเก่ง นั่นก็คือท่านอาจารย์บัณฑิตกูลพฤกษีค่ะ ให้ท่านแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันค่ะ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกทุกท่านนะครับผมนายบัณฑิตกูลพฤกษีเป็นปราชญ์ชาวบ้านของจังหวัดตราดด้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ค่ะ ก็มีในเรื่องของการปรุงอาหารเลี้ยงดินนั่นก็คือน้ำหมักจาวปวกค่ะ ซึ่งก็พาเรามาดูกันนะคะ ก็ไปดูกันว่าขั้นตอนการทำนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ
เป็นการทำน้ำหมักจาวปลวกไว้ใช้ในสวน ที่ที่เราจะต้อง
จะต้องเตรียมอะค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ
มี
นำจาวปลวกนะนำจาวปลวกจาวปลวกนี่ก็ได้จากจอมปลวกซึ่งเราเอาจอบไปขุดในจอมปลวกเนี่ยเราก็จะได้จาวปลวกอย่างนี้มาเนี่ยเราก็จะต้องเอาทั้งจาวปลวกด้วยแล้วก็เอาดินบริเวณจอมปลวกมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้เราจะใช้จาวปลวกนะประมาณหนึ่งลิตร
จ้ะ
นะประมาณหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรเนี่ยน้ำหนักโดยทั่วไปก็จะหนักประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลกรัม
อ่าครึ่งกิโลซึ่งอันนี้ รวมกับดิน แล้วก็ ส่วนที่สองก็จะต้องมี
ข้าว
มีข้าวสุก นะข้าวสุก
ค่ะ
อันนี้เราจะใช้ข้าวสุกประมาณ ห้าถึงหก กิโล
ค่ะ
แล้วก็จะต้องเตรียมน้ำไว้น้ำสะอาดเอาไว้สองร้อยลิตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในน้ำหมักจาวปลวกเนี่ย ก็จะมีทั้งแม่พระธรณี
ค่ะ
คือได้จากจอมปลวกเนี่ยนะอันนี้เป็นตัวแทนของแม่พระธรณี อันที่สองข้าวสุกเนี่ยเป็นตัวแทนของแม่พระโพธิ์ศพ
ค่ะ
ส่วนน้ำสะอาดนั้นเป็นตัวแทนของแม่พระคงคาเพราะฉะนั้นในน้ำหมักจาวปลวกเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
มี
ทั้งสามสามอย่าง
มีทั้งสามอย่างคือแม่พระธรณีแม่พระโพธิ์ศพแล้วก็แม่พระคงคา
ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอน
ขั้นตอนการทำ
นะขั้นตอนการทำแล้วก็เอาจาวปลวกเนี่ยมา มาบด
โอ้ถ้าถ้าถ้าไม่มีอุปกรณ์อย่างนี้บดนะคะใช้ขวด
โอ้ไม่เป็นไรก็ใช้ไม้ใช้ไม้ตีเอาครับใช้ไม้ตีเอา
อ๋อ
เนี่ย อันนี้เรามาบดให้ ให้ละเอียดอย่างนี้
ค่ะ ก็จะมีหลังจากใส่ข้าวไปแล้วมีอะไรต่อคะ
อ่ะเราผสมเราผสมคลุกเคล้า พอดีข้าวขาวร้อนนิดนึง <laughs> มือร้อน เอา
เอามาผสม
จาวปลวกกับข้าวสุกที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วเทใส่ในน้ำในนี้จะมีน้ำสะอาดสองร้อยลิตร อ่าถูกกวน
ใส่แล้วก็ต้องคนนะคะ
ครับ
ต้องคนต้องคนทุกวันไหมคะ
ก็ได้
อืม
หรือจะไม่คนก็ได้แต่เราต้องกวนให้เขาเข้ากันเนี่ย
ค่ะ
ครับถ้ามีเวลาก็ ควรจะกวนตรงนี้เราจะหมักไว้ประมาณเจ็ดวัน พอครบเจ็ดวันเนี่ย น้ำนี้ก็จะมีลักษณะออกสีขาวๆคล้ายน้ำซาวข้าว เวลาไปใช้ประโยชน์เราก็จะเอาไปผสมน้ำ
อืม
หนึ่งต่อสิบ
ค่ะ
ครับโดยประมาณหมายถึงว่าน้ำหมักจาวปลวกหนึ่งลิตร ผสมกับน้ำสะอาดสิบลิตรเอาไปฉีดลงแปลงจะเป็นแปลงผัก หรือจะเป็นแปลงมังคุดลองกอง
ค่ะ ช่วยในเรื่องของ
ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ในสวนในสวนมังคุดลองกอง ก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักจาวปลวกเนี่ยก็จะเป็นพวกโปรโตซัว
ค่ะ
โปรโตซัวในในน้ำลายปลวกเนี่ยจะมีโปรโตซัวโปรโตซัวก็จะไปช่วยย่อยสลายเศษซากอินทรีย์ซึ่งเป็นพวก เศษหญ้า เศษใบไม้เศษฟางจะช่วยย่อยสลายให้เป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นเพราะที่สุดของการย่อยสลายก็คือฮิวมัสฮิวมัสก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นพืช
ค่ะ
อันนี้
นี่ก็จะได้แล้วนะคะ น้ำหมักจอมปลวกค่ะ
อันนี้สามารถที่จะไปฉีดลงในแปลงนาก็ได้
ค่ะ
ในแปลงพืชผักก็ได้ในแปลงไม้ผลก็ได้
ค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็คือต้องปิดฝาทิ้งไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ปิดฝาครับปิดฝา
อ๋อ เท่านี้เอง ค่ะ เราก็ได้มาดูในเรื่องของน้ำหมักจาวปลวกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถเข้าไปดูกันได้ในเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด ดอท คอม แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณทางท่านอาจารย์บัณฑิตกูลพฤกษีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่นำข้อมูล
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
มาเผยแพร่บนเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้ดิฉันแล้วก็ทางท่านอาจารย์บัณฑิตกูลพฤกษีต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ